เอ้ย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 ดีใจสิอุ้ม
สบายดีสวัสดีเด้อทุกคนสบายดีวันฝนตกลินเนาะ
ป่ะป่ะขออุ้มป่ะป่ะ
มิวกี้ตื่นนอนแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ผมเห็นดีๆเนี่ยนะ
เอ้ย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 
เปลี่ยนเสื้อแขนยาวให้กัน มันลมตอนถอดเนาะเพราะว่ามันโล่งๆมีแนวขังก็เลยบ่ได้เปลี่ยน
เอ้ย เอ้ยเอ้ย ขออุ้มบ่มามามา มา
ลองวางน้ำดู
มามา
ลองหยอกดู
มามาขออุ้มมา มาลุกลุกลุก ลุกลุกลุก
ตัดหัวโลนอากาศเย็นใส่หมวกให้
มาเร็ว
นอนก็ตื่น
เร็ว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 
นานอย่าคุยเลย
เฮ้ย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  เร็วเฮ้ย ลุกบ่ลุกหรือสินอน ลุกหรือสินอน อ่ะ ลุกหรือสินอน
ลุกลุก
ตึมตึมเดี๋ยวก่อนกระแบกแล้วนะ
แบกเลาะก่อนหน่อย
ตึมตึมตึม
นี่ป้าคุณพล
ตึมตึมสบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเด้อป้าลุงนะ สบายดีป้าลุง
คิ้วว่าใหญ่มากคิ้วเดียวก็มีเองเนาะเพราะว่าเด็กน้อยมันยังบ่ค่อยดำนะเนาะเริ่มอยากดำแล้วได้เบิ่งใกล้ๆเริ่มแบบลายแล้วได้คิ้วนะ เอานางน้อย พ่อเพิ่น อุ้มกันเนาะขอยสิไปหาเลาะแถวเชียงเก่าเนาะ
มันเด็กกับฝนตกเล่นอยู่เบิดมือนะ
อ่านหาวแล้วหาวตื่น ฝนตกลินบรรยากาศน่านอนแต่ก็ไม่ได้นอน ย้อนนางน้อยกลางคืนยัง ว่าแหละคนอ่อนมันอ่อนพี่น้องหิวนอนแต่ละมือ ลุกมาลิ้นตั้งแต่ตี 3แต่ละมือ
แต่ละมือเรานอนงอกงอกนะเรานอนงอกงอก
ตั้งแต่2 ชั่วโมงตื่นชั่วโมงตื่นตื่นแล้วก็ กว่ากินนมแล้วกว่าจะนอนประมาณ1 ชั่วโมงบางเทื่อก็บ่ฮอดบางเทื่อก็เกือบชั่วโมง แล้วก็ถ้าฮอดเวลาเพิ่นตี 3นอนกำลังสิหลับจังไดเอ๊ะว่านะ มือตาก็บ่ขึ้นละมือ แต่ก็ไม่ได้นอนบ่ลูกโอ้ย คนน้อย พอดียังเอากินนม จักหนาวบ่หนาวบ่าวมุมบอกจากกองไฟเลยเนาะบ่าวมุมเนาะ บ่าวมุม บ่าวมุมบ่สนใจเลยดังไฟผลพิงบ่าวเกอร์นี่ ตอนเช้าวานนี่มาตั้งแต่ตี 3ตอนแรงเมื่อมื้อเช้านี่มาอีกดุเลยลบไปลบมาบ่เกอร์ อะ มื้อนี้อากาศเย็นฝนตกลิน เดี๋ยวเปลี่ยนแพมเพิร์สให้หน่อยเด้อ ฝนตกลิน อากาศเย็นผ้าอ้อมแห้งบ่ทัน
อึ่งข้าวน้อยอึ่งข้าวน้อยอึ่งข้าวน้อย
ใส่แพมเพิร์สให้
อึ่งข้าวน้อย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอึ่งข้าวน้อย
เพิ่นพ่อเพิ่นหยอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มืดแล้วพี่น้องมืดฝน
เฮ้ยเฮ้ย เป็นแต่สั่งให้เด้ เอ้ยเขาเอ้ย เขาเอ้ย เอ้ย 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 เฮ้ยอมยิ้มเอ้ย เฮ้ย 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 เอาอึ่งข้าวน้อย อึ่งข้าวน้อยเมืองข้างนะเมืองข้างนะ เออ เอ้ย
อันงึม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 
เออ
งึมงึมงึมหาสิกินผ้าเลย หิวนมเลยได้นอนเฮิงเติบเลย
ไปกินนมไป
กินนมกินนม
ไปกินนมเนาะ
ตะเวนยังสูงอยู่พี่น้อง แต่ก็5 โมงแลงแหละตะเวนยังสูงสูงผู้บนขาวๆนั่นแหละ แนมเห็นเห็ดขาวๆเห็ดหยังเด้ โอ้เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องฝนตกหำ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ฝนฮักกะซาแบบนี้เนาะ ดอกใหญ่เลยเนาะ ออกเป็นหมู่เป็นหมู่พวกหมู่นะ จุ่มกันมาเนาะ เก็บหันดอกมันใหญ่จังสิ อันนี้ดอกใหญ่ดีว่าตก เก็บไปอุเจ้าว่าพออุพี่น้อง พอมุกบ่จัก ดอกมันหมกเนาะแถวนี้ กำลังบานงามๆพี่น้อง เบิ่งก่อน มีบ่หลาย มีบ่หลายเลยบ่ได้เก็บเนาะพี่จุ่มนี่ก็ได้ หันมีแต่ดอกใหญ่ๆแถวนี้ สะออนพี่น้อง คำข่อยกินก็น่าจะกินได้เนาะ เพราะว่ามันสีขาวล้วนเลยเด้อนี่ ดอกว่าสีเป็นตาเก็บอยู่คือเก็บเอาหันดอกมันบ่ค่อยใหญ่เนาะ คิดว่าเบิดเท่านี้อยู่พี่ก็มีพี่น้อง คำเก็บจักว่าพออู้บ่จัก นี่ ป้าโต งามอันนี้เป็นกีบคือดอกไม้ เอาเก็บกับพ่ออู้อยู่ดอกพี่น้องเลยตอนแรงพี่น้อง5 โมงแรง งัวควายก็ล่องก็ล่องก็ล่องอยู่มีควายเนาะมีแต่งัวส่วนงัวควายเราเนาะ ที่ข่อยกะมุกมุ่นอยู่แต่เที่ยงใหม่เลยพี่น้องเที่ยงเก่ากะบ่ค่อยได้มาปานใด พอกินข้าวกินหยังกะกินอยู่พุ่นเนาะ มีแต่พ่อกับแม่อยู่เที่ยงนี่ ค่อยได้มาเลาะบ่ค่อยได้มาเลาะสวนเลาะหยังเลย อ๋อโตดอกดาวเรือง สะอ่อน บ่มีคนซื้อเนาะเก็บขายนี่ ก็ระยามนี่ก็เจ้าบ่ได้กินดอกกินดองพี่น้องเฮ็ดพาขวัญ นี่เด้ แต่ดอกงาม ฝนตก มันล่มงัวเห็ดพี่น้องเอ้ยหักเบิด นี่แต่ดอกใหญ่ๆดอกมันสีละงามสนิทแบบ ดอกใหญ่ๆเนาะ สีเหลืองก็มีคือกันอันนี้สีส้ม ถึกน้ำฝน สวยงามมาก ที่จริงหว่านไว้ตลอดเนาะถ้าหน้าแล้งก็ เอาไปเฮ็ด ผ้าขอกผ้าควันงานแต่งผ้าควันขึ้นเฮือนใหม่ผ้าควันยังผูกคอกผูกแขนก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง กกมันสูงแล้วก็งัวไปพานมันล่ม หันมาอีกทีหนึ่งพ่อกับแม่เพิ่นเกลือไก่แล้ว เกลือเป็ด เฮ้ยห้ำก็อึดแท้ๆแล้วพี่น้องยามนี่ ขนาดครอบครัวเฮาสามหม่องสีข้าวก็ยังบ่กุ้ม ไปหาเลาะซื้อก็ บ่มีเนาะเพราะว่าผู้ใดสีข้าวก็เจ้าก็เอาห้ำเบิด อยู่หกสีตามโรงสีเขาเจ้าก็บ่มี ไปหาซื้อห้ำเฮาเบิดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย มันอึดห้ำเลย บ่าวพรซีก็เอามาให้ห้ำแล้วก็อยู่เฮือนซีก็เอาออกมาแล้วก็อยู่นาเองเนาะ ซีแต่ก็ยังบ่พอใช้ ไปซื้อก็ยากพี่น้องเอ้ย ไปซื้อก็บ่มี พอเพิ่นไปเลาะหาซื้อตามโรงสีก็เจ้าอยู่หม้องหั้นหม้องนี้ก็บ่มีห้ำพี่น้อง ให้ข้าวนำเนาะให้กินแต่ห้ำแล้วมันก็จ่อยโซ เป็ดตัวน่ะคือบ่กินผู้คือบ่กินหมูเนาะ <laughs> งัวเปียกมันย้อนมาแหยด ไก่ก็เปียกมันย้อนมาแหยดอยู่พ้นเฮาก็เอื้อน แต่เก่าคือลายกว่านี้ไก่มันยังบ่มาบ่ เป็ดตัวนั้นก็หาทางออก ใช่
เป็นจุ่มจุ่ม มันโฮมกับกระลายเติบ
หรือมันแยกออกกันวะ โอ้ยเข้าให้พี่น้องเอ้ย
ไก่เตี้ยกับเห็ด
ไม่ใช่ไก่เตี้ยเด้นี่
เออ
มันคือตัวใหญ่อันนี้มันไก่อันนั้นคือน้อยเนาะ เตี้ยเตี้ยบ่เตี้ยบัดใดนี่ <laughs> จักแนวใดสิใหญ่ก็บ่ใหญ่สิน้อยก็บ่น้อย ไก่ป่าอยู่สวนพู้น
เตี้ยกับเตี้ยปานใดคือตัด
เออ
ใหญ่อยู่โต
อันนั้นไก่ป่าแท้แท้ทูตัวนั้น ตัวนี้ใหญ่อยู่
ยาน พอแล้ว
ไก่เตี้ยตัวนั้นไก่ผู้เด้
เฮ้ย
ห้ำก็ บ่มีบัดนี้เบิดแล้วแล้ว อึดห้ำแต่แท้ๆ
เปลือกเข้า
ข้าวเปลือกให้ข้าวสารให้ไก่น้อย ห้ำ
เปลือกข้าวสาร
ได้กินแต่มันเขียบกกเดียวนั่นแหละพี่น้อง ห่วงเลยเด้บัดนี้ เหลือบ่กี่หมากติดหมากต้นมันก็หลายเติบแล้วเว้ยเนาะ คำก้นอันต้นอื่นมีแต่แมงบ่ได้กินหมากสุก ยัง2-3หน่วย มันดกเติบใดปิดกินบักหลายๆนึง อ้อเห็นแต่ควันสุกซาบอยู่มันสุกคาต้นลงเถื่อพี่น้องเลย เขียบฮะยังอยู่ บ่ฮอดเอา10หน่วยซ้ำ ยังโตมันยังบ่ตีตาเนาะ แต่กินสุกหลายอยู่มาเขียบต้นนี่ หวานคักแท้เด้ ห่วงแล้วบัดนี้เหลือบ่กี่หมาก เซลๆอยู่พี่น้อง ฝนตกหญ้าใหม่ๆก็หญ้าเขียวอยู่ต้นไม้ใบหญ้าเนาะ ไร่อยู่นา บ่ว่าล่ะพี่น้องผู้ใดก็แบบว่าเพิ่นไปสีข้าวเนาะแถวบ้านนอกนาเราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเนาะ ก็เลยเพิ่นก็มีแต่คนเอาหำมันก็เลยบ่ค่อยมีหำอยู่โรงสีเนาะ นอกจากโรงสีแบบใหญ่ๆสีข้าวขายโดยเฉพาะบ่อนไกลๆพู้นเนาะน่าจะมีอยู่หำแต่โรงสีธรรมดาแถวบ้านๆเรานี่ก็ บ่ได้สีข้าวขายอาศัยแต่คนมาสีข้าวจั่งซี้ก็ บ่มีหาซื้ออยู่ไสก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ยินแต่เสียงตู้ก็จะเปิดพี่น้องเอ้ย คุมื้อนี้คนอยู่ไร่อยู่นาเบิดเนาะยามแล้งเขาเจ้าก็อยู่นา เปิดตู้เปิดหยังส่ำอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย มื้อพามิวกี้เข้าบ้านนี่ย้านแต่ฝนตกลิ้นนี่นะ คันตกก็ 2-3มื้อตกเทื่อหนึ่งยังไคถ้าตกต่อเนื่องซุมื้อนี่บ่อยากกินสภาพทางเลยพี่น้อง แต่ถามว่าเป็นหยังคือบ่เข้าตอนนี้ อยู่ท่าก่อนเผื่อว่าเห็ดออกอีกพอได้ หาเห็ดเข้าตู้สักถุงสักหยัง เวลาอันยามใดข้อยกินได้ข้อยก็กินเนาะ บัดตอนมาออกลายผัดบ่หาไว้พี่น้อง แต่พอเห็ดห่วงเพิ่นเลยว่า เออหาเข้าช่องฟรีซไว้ ยามเกี่ยวข้าวแล้วข้อยก็กินได้ทุกอย่าง แต่เดี๋ยวนี้ก็กินได้หลายอย่างเนาะเพราะว่า3 เดือนนะก็กินได้หลายๆอย่างเลยเดี๋ยวนี้ก็ได้ ขับอยู่บ้านแล้วผัด มันบ่ได้ออกมาหาเนาะ ก็เลยว่า ก็บ่เฮิงดอกพี่น้องเอ้ยวันที่15นี่แหละแนมฝนสิบ่ตกลัดทาง คือว่าเผื่อฮอดมื้อเมื่อยันว่าเห็ดออกพอได้หาเห็ด แล้วก็ นึ่งหรือว่าต้ม ใส่ถุงใส่ตู้ไว้อยู่เรือนนะ คันอยู่เรือนแล้วผัดมันสิบ่ได้ออกมาหาบัดนี้ อยู่นายังว่า เวลาเห็ดออกก็อยากไปก็มันใกล้เนาะมันใกล้ป่าบ่อนเห็ดพี่น้อง สามารถ แวบไปหาได้ ให้แม่เพิ่นเบิ่งท่าอยู่บ้านผัด มันยากหั้นแหละมันไกลเที่ยวไปเที่ยวมานี่ คันสิย่างมาผัดมันไกลเพื่อสิฮอดเขาเจ้าก็หาเบิดก่อนนะพี่น้อง
พลิกได้สองเทื่อ
อยากคว่ำฮะ ได้บ่
ความได้แล้วมันหักติดไหลต้นโตมาเบิดแล้วยังแต่ไหลยังแต่
ยังจะติดไหล่
ติดไหล ความบ่ได้เพิ่นให้
ผ้าอ้อมบ่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยดอกพี่น้อง ลมพัดเพิ่นก็เลยมาบองข้างเพิ่นเบิดเลย คำสิขังผัดยามร้อนผัดบ่มีบ่อนอยู่อีกหั้นนะ มื้อหนาวมันน้อยกว่ามื้อร้อนมื้อร้อนหลายกว่าอีกเนาะ
ความบ่ได้เพิ่นก็ให้แล้วนะ
ก็เลยบ่ได้ขัง 3 เดือนกับ2มื้อเด้จักมื้อแล้วเพิ่นสิคว่ำได้ เนาะมิว มืดพี่น้องเอ้ยเพราะมันครึ้มฝนมา
ความ ยังติดหัวไหล่
ก้นเก้นไปเบิดยังแต่ไหลนี่
ยังแต่ไหล่
<laughs> อยากคว่ำอะนางกินอิ่มไปดิอยากคว่ำอีกเด้อ
กินนมหลายๆสิได้ใหญ่ไวๆเด้อ เอ้ยหอมๆนะลูก
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกคุณพ่อ
เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เกย เฮ้ย เฮ้ย มามามา
ลูกกับพ่อสีเดียวกันแล้วบัดนี้น้องนาง
เกยเกย เกยเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เพิ่นเว้าแล้วกุ้งกุ้งกุ้ย
เฮ้ยเกยมา ตาข้างเห็นไหม
เมื่อกี้นี้เพิ่นบ่ทา ลืมบ่
ถ้าตอนนี้แล้วนะ ถ้าตอนนี้แล้วเนาะอ่ะอีโตเตอร์
ใส่ส่งให้กาหัดอีนางน้อยเลยแก้ให้อีกบางหัน
ตดปุดปูดตดปุดปูดตดปุดปูด
อากาศเย็นเด้อนี่ เพื่อจะได้รายเดือนเนาะมันง่าย
โอ้ย
มิวกี้ยังได้3 เดือนเฮ้ยสิแม่นอ้วน
เล็บกันยาว เล็บกันยาวเล็บกันยาวสุยขานั่งน้อย ขานั่งน้อยเนาะ
ตุ้มให้อากาศเย็น
ตึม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 
ส่งกับมันบ่ค่อยได้ใส่นะเพราะว่ามันเปลี่ยนเป็นเพิดดุก็เลยแบบ
โอ้ยอย่าพายันอย่าพายัน
บ่ได้ค่อยใส่ส่งใส่ให้ลองเบิ่งตัวหนึ่งก็หัวมันยังแข็งอยู่โลด
ยัน ยันก็แห้งขนาด
หัดเลยบ่ได้ใส่ให้ โอ้เพิ่นยันแฮงได้ กลางคืนเวลาง่วงนอนนี่อุ้มเพิ่นขึ้นจากอู่นี่เวลาเพิ่นตื่นเอาเพิ่นมากินนมนี่ อุ้มก็สิบ่ไหว <laughs> อุ้มก็สิบ่ไหวคนอ้วนนี่
อึม ตึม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 เบื้องหน้าหน่อยกว่าเบื้องหน้าหน่อยกว่า เบื้องหน้าหน่อยกว่าตรงนี้เบื้องหน้าหน่อยกว่า
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำก่อนเด้อ
ตึมตึม ตึมตึม
คลิปนี้ก็
ตึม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 
จักพี่ช้างพี่ยาพี่น้องเอ้ย อยู่ไร่อยู่นาเฮาเนาะพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเด้อที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะ กะ บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยเลี้ยงลูกอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องก็จะพาเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้คือบ่เห็นแต่ว่า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปแล้วเด้อสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง